แบงค์มาจากไองามวงวานนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมามานี่ใช้เวลากี่นาที
แป๊บเดียวพี่ถ้าวิ่งกลางคืนยี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แล้ว แล้วอยู่แถวนี้ไหมบ้าน
พระรามสองครับ
โอ้เฮ้ยเป็นไงบ้างพระรามสอง น่ากลัวมากเลย
ผมอยู่ตรงโซนหลังเซ็นทรัลโซนนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรแล้วพี่มันเสร็จหมดแล้วอะ
ไม่แล้วเราต้องผ่านถนนไหม
ไม่ไม่ไม่ผมเข้าเอกชัยครับกาลาพฤกษ์เอกชัย
อ๋อ ตลาดประพฤติเอกชัย ผมฟังข่าวนี่น่ากลัวมากเลยนะ
ถ้าโซนที่มันก่อสร้างอยู่โซนฝั่งไป ท่าจีนนะครับอันนั้นน่ะน่ากลัวเพราะมันยังสร้างอยู่แต่โซนฝั่งนี้มันไม่สร้างแล้ว
อ๋อ ไอ้พวกสร้างเสร็จแล้วนี่น่ากลัวไหมไม่เป็นไร
คือปีที่แล้วเคยโดนสายเคเบิลตกใส่รถ แต่ว่าดีว่าเฉียว
เออ
ตรงเนี้ยครับจอดอยู่
ใครรถใคร
จอดรถติด
รถ
แล้วรถ
รถรถคนอื่นเงี้ยเหรอ
เนี่ยไปกับครอบครัวบ้านเมย์
อ่า
แล้วตกอยู่ข้างหน้าแบบตกลงมาจากข้างบน
จริงดิ แล้วสายมันเริ่มเลยว่ะ
สายก็เริ่มเกือบโดน
ถ้าถ้าโดนมันล้นไปไงวะ
อุ้ยน่าน่าจะบุกครับเพราะว่ามันสายมันหนักสายมันใหญ่อยู่แต่ว่ามันประมาณ
อ๋อสายที่เป็นข้อต่อใช่ไหม
สายอ่าประมาณท่อต่อแต่ว่ามันประมาณ
สลิงอ่ะ
วงเท่าเนี้ย
โอ้โห
ตกลงมาประมาณสองสามเมตรอะครับ
น่ากลัวมาก
จริงๆตกขนาดนี้ให้โดนรถไปเลยดีกว่า อย่างน้อยก็ได้รถใหม่เลย
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันใครจะไปรู้ได้ไงมันโดนตรงไหน
แต่อย่าตกใส่หัว แต่อย่าตกใส่หัวนะ
<laughs> ใช่ น่ากลัวนะ
แต่จริงๆถ้าแบบตกสมมุติว่ามันเฉี่ยวรถอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องได้อะไรสักอย่างแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเหมือนจะเฉี่ยวแบบโดนนิดๆแต่ว่า
อืมอืมอืม
ที่บ้านเขาไม่เอาอะไรเงี้ยไม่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 ได้แบบติดใจ
อ๋อไม่ ไม่ไม่ได้เสียหายเยอะ
แล้วคือเราเราก็เหมือนแบบพอมันตกอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบวิ่งมาดูแต่ก็ ก็แบบไม่เป็นไรมันไม่โดน
อืม แล้วพื้นพื้นมันตกมาโดนรถหรือตกมาโดนพื้น
ตกมาโดนพื้น
แล้วพื้นเป็นไงบ้าง
มันมันสายมันไม่ได้หนักอะพี่มันเป็นใช่มันเป็นสายเคเบิลเหมือนสายไฟ
อ๋อมันไม่ได้หนัก แค่ข้อต่อน่ะนะ
แค่แบบมันมัดรวมมา
อืม พวกนี้มัน ต้องระวังนะ
น่าจะวางประมาท
เดี๋ยวนี้ขับรถขับอะไรนี่ต้องไหว้พระนะ เออจริงๆว่ะ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเงยดิเงยดิ
เหนียวเว้ย เหนียวเว้ย เออ เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ยได้อยู่เว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไป โอ้โหแม่ง โอ้ โคตรเหนียว เฮ้ย
ไอบอกไม่ต้องห่วงฝั่งนู้นห่วงกูก่อน
โอ้เหนียวจริงๆ
สามสิบกว่า